กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Side Quest และนี่คือการ paint Dead by Daylight Miniature ครับผมโดยไทโทนจ้าตัวละครเนี่ยอย่างว่าเนี่ยแม่งวิ่งสมบุกสมบันมากนะครับมันก็จะได้มีการเล่าเรื่องในตัวเองไปด้วย สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Side Quest และนี่คือการ paint Dead by Daylight Miniature ครับผมโดยไทโทนจ้ามาต่อกันนะครับรอบที่แล้วเราก็ทำกันมาเอ้ยเรียกว่าครึ่งทางแล้วก็แล้วกันนะฮะวันนี้เราก็จะอยู่กับ Survivor อีกหนึ่งคนครับก็คืออาจารย์เนียนั่นเองนะครับอ่าซึ่งเนียเนี่ยก็จะเป็น character ตัวผู้หญิงนะครับอีกหนึ่งตัวที่เราจะมา paint กันนะครับแล้วตัวเนี้ยค่อนข้างจะมี detail ค่อนข้างเยอะนะครับ paint ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเทปนี้เลยนะฮะอย่างที่เราดูกันในเทปก่อนๆนะครับว่าจุดที่อยู่ลึกที่สุดเราจะ paint ก่อนเป็นอันดับแรกนะฮะนั่นก็คือผิวหนังนะครับจำได้ใช่ไหมครับว่ารอบที่แล้วตอนที่เรา paint ตัวมนุษย์ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเราเอาสีอะไรขึ้นก่อนนะครับ ผมจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้จริงๆแต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราเอาสีนี่ ตัวแดงชาติเออกับสีเนื้อมาผสมกันนะครับเป็นตัวรองโทนสำหรับวาง base ส่วนของ skin นะครับผมอ่ะเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะนำตัวสีของแดงชาติมาลงก่อนนะจ๊ะ ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่จะมีแขนมีหน้านะฮะก็จะใช้สักประมาณแค่หนึ่งหยดนะครับส่วนที่จะใช้เยอะกว่าเนี่ยก็จะเป็นสีเนื้อนะครับ สักสองสักสามหยดนะให้แบบ พอแดงๆเรือๆอ่า ผสมน้ำนะครับหนึ่งส่วนนะเอามาอีกหน่อยแล้วกันโอเค เกลี่ยเข้าด้วยกันนะครับ นี่มันก็จะออกโทนประมาณนี้เอออันนี้มันน่าจะแดงกว่ารอบที่แล้วเนาะแต่ไม่เป็นไรดีเหมือนกัน ประหยัดโทนดิ ตัวละครนะครับเราก็จะใช้สีตัวนี้ครับในการทาใบหน้าก่อนนะครับผมจะเริ่มทาตั้งแต่ใบหน้าคอหน้าอกแล้วก็แขนนะฮะเพื่อที่เราจะได้เห็นอ่า detail ให้ชัดขึ้น ทาในส่วนสันจมูกนะ ใบหน้า ไล่ลงมาตัวนี้เส้นผมเขาจะบังผมด้านหลังนะครับเพราะงั้นก็ปล่อยเส้นผมไว้เราจะไม่ทาเส้นผมทับนะครับพยายามอย่าให้เลอะนะนี่มา อี พี ที่เท่าไหร่ละกลางทางหกเจ็ดแล้วเนาะ เออคิดว่ามือทุกท่านน่าจะพริ้วพออ่าผมเชื่อนะผมเชื่อนะ ทุกคนน่าจะฝึกมาพร้อมๆกัน อย่างที่บอกนะทุกคนเวลาทาไม่ต้องรีบขึ้นทีละชั้น เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ skin นะครับที่เป็น skin tone ชั้นที่หนึ่งนะฮะอย่างที่เห็นคืออันนี้ผมทาสองรอบรอให้แห้งพอแห้งเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำ detail ส่วนต่อไปนะครับลำดับถัดไปที่ผมจะ paint เนี่ยก็คือส่วนของเสื้อกล้ามนะครับซึ่งเสื้อกล้ามเนี่ยที่เราจะใช้กันวันนี้ก็คือเป็นมหาดไทยของไทโทน ตัวนี้นะครับ เราจะใช้แค่มหาดไทยของไทโทนจริงๆนะครับเพราะว่าสีเนี่ยโทนเนี่ยค่อนข้างตรงเลยทีเดียวนะครับคิดว่าสักประมาณหยดหนึ่ง ไม่น่าเกิน เท่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาทำโทนเพิ่มอีกทีหนึ่งให้มันมืดได้เนาะผมก็จะใช้น้ำเอาแค่แบบพอพอติดปลายพู่กันแล้วกันนะ เพราะว่าตัวไทโทนเนี่ยค่อนข้างเหลวอยู่แล้ว ไม่ต้องผสมน้ำเยอะเพิ่ม ส่วนนี้นะครับเสื้อของเขาก็เขียวไปเลยฮะเราก็ทาเขียวทับลงไปเลย นี่ก็คือ miniature หลังจากที่เราลงสีเขียวไปแล้วเห็นว่าตัวโทนเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเดี๋ยวเรามาเฉดให้มันแบบคล้ำให้มันมืดเนี่ยก็จะโอเคเลยนะฮะต่อไปนะครับก็จะเป็นไหมพรมเส้นผมแล้วก็กางเกงนะครับซึ่งทั้งสามส่วนเนี่ยเป็นสีเข้มหรือสีดำนะครับผมก็จะใช้นี่เลย ตัวดำเขม่าของไทโทนตัวนี้นะครับในการเอามา paint ทั้งสามส่วนนี้ด้วยกันรวมถึงตัวข้อมือด้วยนะครับผมก่อนใช้ก็เขย่าก่อนนะ ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้สักประมาณแค่หยดเดียวก็พอ เพราะว่าสีดำค่อนข้างเข้มนะครับแล้วเราก็จะเจือจางน้ำ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่ม paint จากหมวกเส้นผม ลงมาก่อนนะครับแล้วก็ลงมาที่กางเกงนะฮะส่วน รองเท้าเนี่ยเราจะไม่ได้ paint นะเพราะว่าเราจะใช้สีแดงนะครับมา เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ลงสีดำทั้งในส่วนของหมวกไหมพรมผมแล้วก็ส่วนของกางเกงนะฮะเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็มีข้อมือด้วยเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลงสีแดงตรงรองเท้านะฮะแดงที่จะใช้เนี่ยก็จะเป็นแดงชาติส่วนถุงเท้าก็จะเป็นขาวผ่องนะครับสำหรับการทำรองเท้า เนื่องจากว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่เล็กเนี่ยผมก็ใช้แค่นิดเดียวหนึ่งหยดเล็กๆแค่นั้นนะฮะ ทาที่รองเท้าอย่างเดียวก็พอแล้ว พอเราแห้งปุ๊บ ค่อยใช้สีขาวผ่องเนี่ยในการเก็บ detail ต่อ ผสมน้ำนะฮะเล็กน้อย อย่าลืมนะฮะสีไทโทนไม่ต้องผสมน้ำเยอะนะ เอาแค่แบบพอติดปลายพู่กันก็พอแล้ว โอ้แดงนี่แม่งแดงได้ใจดีจริงๆเลย ทาแบบทีเดียวแม่งอยู่เลย สุดยอด เราจะเว้นในส่วนที่เราไม่ได้ paint ไว้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นสีขาวเนาะ อ่ะถึงหน้าที่ของขาวผ่องแล้ว เนื่องจากว่าตัว miniature ครับมัน paint รองพื้นเป็นสีเทามาอยู่แล้วเพราะงั้นการที่เราจะลงสีขาวผ่องลงไปเนี่ยเราจะลงแค่ส่วนไฮไลท์เท่านั้นนะครับคือส่วนบนๆ อ่าอย่างเช่น เชือกรองเท้าหรือจมูกรองเท้า เอาสีมาก่อนนะครับขาวผ่องนะ แล้วก็ paint ขาวลงไปนะครับเป็น detail นี้กากบาทไปเลยปึ๊บปึ๊บ แล้วก็หัวรองเท้า แบบนี้ ถุงเท้า นอกจากนี้ครับสีขาวของเราเนี่ยยังสามารถนำมาใช้ทำ detail ในส่วนของตรานกอินทรีบนเสื้อได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องเขียนเป๊ะนะอาจจะปาดไปนิดหน่อยเพราะว่าไอ้ลายนกอินทรีบนเสื้อ มันก็ไม่ได้แบบน่าจะชัดอะไรขนาดนั้นนะฮะผมก็จะเขียนแค่พอเป็นภาพแล้วกัน เราก็เอาตำแหน่งปีกมาก่อน อยู่สูงที่สุด ต่ำลงมาเป็นหัว แบบนี้ วาดลำตัว เอาแค่พอดูออกนะ เรียบร้อยแล้วนะครับกับลายอินทรีบนเสื้อกล้ามนะครับทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสนะเอาให้แค่พอเป็นทรงก็พอนะครับพอเป็นทรงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะฮะไม่ต้องแบบขนาดโอ้โหลงประกวดเป็น Golden Demon อะไรพวกนี้นะฮะลำดับต่อไปของตัวละครที่เราจะ paint ก็คือ การทำผิวหนังนะฮะยังจำได้ใช่ไหมหลังจากที่เราลงโทนสีเนื้อกับสีแดงชาติไปแล้วเนี่ยเราจะมาปิดนะครับด้วยตัวสีเนื้อของไทโทนนะครับทาบางๆแค่หนึ่งชั้นนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะใช้แค่ประมาณหยดหนึ่ง อีกหน่อยแล้วกันเป็นคนโลภน้ำไม่ต้องเยอะนะทุกคนถ้ามันเกินเนี่ยเอานิ้วบีบออกนะอย่างนี้นะปึ๊ดอย่างนี้ก็โอเคนะครับเกลี่ยน้ำกับสีผสมกันให้เข้ากันนะ อันนี้ก็คือใช้น้ำติดพู่กันนะครับ เหมือนเดิมนะฮะผมก็จะเริ่มเพ้นจากใบหน้าก่อน ส่วนที่จะลงก็คือปลายจมูก หน้าผาก โหนกแก้ม ค่อยๆเพ้นลงมานะครับ ตอนที่เราทาเนี่ยมันก็จะยังเหลือสีแดงอยู่นะ ไม่ต้องตกใจ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการ paint ในส่วนของ body นะครับส่วนของ skin tone นะฮะตรงนี้เนี่ยเหมือนกับตัวอื่นๆเลยพอเรา paint เสร็จแล้วตอนแรกมันจะดูซีดๆใช่ไหมอ่ะแน่นอนครับลำดับถัดไปเดี๋ยวเรามาทำโทนในการลงส่วนของผิวหนังกันนะฮะรอบนี้เราจะแบบปรับนิดนึงเดี๋ยวผมใช้ตัวสีนี้ไทโทนนะครับสีลูกหว้านะฮะมันจะติดม่วงอ่าติดม่วงนิดๆสีพุ่ง <laughs> ลูกหว้านะครับหนึ่งสี แปะลงไป ตัวลูกหว้าเนี่ยค่อนข้างมีความเข้มนะครับเพราะว่ามันมีม่วง อ่าแต่ว่ามันจะติดแดงหน่อย ผมก็จะใช้เนี่ยน้ำเยอะๆทำให้มันเหมือนเป็นฟิล์มนะฮะเหมือนเดิมแตะเข้าไป เนี่ยใช้แค่นี้ แค่นี้ก็เยอะละ เอาขาวมาใส่หน่อยแล้วกัน กันไม่ให้มันมากไป อันนี้คือใช้แดงชาตินะครับนิดนึง แล้วเติมน้ำ ค่อนข้างหลายขั้นตอนนะแต่ว่ามัน work ผมจะทาจากตรงคอเนาะ หน้านิดหน่อย พยายามเกลี่ยนะครับให้สีเนี่ยกระจายตัวออกไป ปลายมือปลายนิ้วนะครับ ซึ่งตัวสีเนี่ยเวลาลงไปเนี่ยมันก็จะไปอยู่ตามซอกร่องนะ ทำให้ detail ของงานเราชัดขึ้น แล้วก็เก็บในส่วนที่มันไม่เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะครับสำหรับการที่เราลงโทนด้วยสีลูกหว้านะครับตัวนี้ก็จะดูมีความม่วงความช้ำนิดนึงเพราะว่าตัวละครเนี่ยอย่างว่าเนี่ยแม่งวิ่งสมบุกสมบั่นมากนะครับถ้าถ้าตามแบบในเกมเนาะทั้งปีนข้ามภูผาหน้าไม้อะไรเงี้ยผมก็เลยให้มันมีความช้ำสักหน่อยนะครับกับตัวโมเดลตัวนี้แต่ก็จะดีดีแหละมันก็จะได้มีการเล่าเรื่องในตัวเองไปด้วยสุดท้ายแล้วนะครับตัวนี้มันก็จะ พกของ เป็นโซ่คล้องด้านข้างนะฮะเราก็จะใช้สีเงินนะครับสีเงินของไทโทนนะฮะซึ่งก็คือ Silver Grey ตัวนี้นะครับไม่เยอะเราจะใช้แค่หนึ่ง หนึ่ง drop หนึ่งจุดเท่านั้นนะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนไซส์พู่กันนิดนึงนะครับเป็นไซส์เล็ก เพื่อใช้ paint ในพื้นที่ที่เล็กลงนะครับ สีเงินเวลา paint บนสีดำเนี่ยมันจะขึ้นง่ายมากเลยนะเพราะงั้นทุกคนต้องระวังนิดนึงว่าเวลาที่เลอะเนี่ยเรายังพอสีดำมากลบได้นะครับผมลากพู่กันผ่านตามข้อโซ่เลย เรียบร้อยครับสำหรับการ paint ในส่วนของโซ่นะครับที่อยู่ด้านข้างของตัวละครพอตรงเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ย แทบเสร็จแล้วนะ เหมือนเดิมทุกท่านเราจะทาพื้นเนี่ยด้วยสีดำนะครับดำเขม่าของเรานะฮะเสร็จงานเสร็จงานปิดงานกันเถอะหยิบมาเลยดำเขม่าอยู่ไหนจ๊ะดำเขม่าของไทโทนบอกเลยว่าติดดีมาก เข้มมากนะฮะผมก็จะหยดลงไปบนจานสีเปียกนะครับ สองหยดใหญ่ๆเนี่ยก็เพียงพอแล้วกับการ paint บน ฐานของโมเดลนะครับจะเป็นการปิดงานอย่างสมบูรณ์นะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัว ชื่ออะไรวะลืม <laughs> ตัวนี้จุดเด่นของมันก็คือลายบนเสื้อนะครับเพราะงั้นให้ระวังกันนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่เป็นไรนะปล่อยเลยนะอ่ะตรงนี้ก็ paint ฐานแล้วนะครับหน้าก็เรียบร้อยเสื้อก็เรียบร้อยนะฮะงานเราก็จบเพียงเท่านี้เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วนะเราจะมีกันครบแล้วนะตัว Dead by Daylight เนี่ยโอ้โหสีไทโทนนะครับ paint มาตั้งแต่ อี พี แรกเลยนะฮะคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะทำกันอยู่ที่บ้านได้นะถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงงงพิมพ์ถามกันได้นะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องซีเรียสนะอ่ะยังไงวันนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง bgn Squad ช่อง Arm Epic ฝากแชร์ด้วยถ้าเกิดชอบหรือว่าไม่อยาก paint เองแชร์ไปให้เพื่อนดูและให้มัน paint ให้นะครับเราไม่เหนื่อย <laughs> แม่งโคตรชั่วเลยอ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเทปหน้าผมจะเอาตัวอะไรมา paint ฝากติดตามกันด้วยนะครับกับ bgn Side Quest จ้ะสวัสดีครับ ไปเล่นเกมเล่นเกมวู้